พูดน้ำกันเที่ยว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะมา
เพราะว่า คนผู้เดียวเนาะ
แล้วบ้านผู้เดียวแล้วเนาะ
เฮ็ดนาผู้เดียวเฮ็ดสวนทุกอย่าง
เห็นหน้าผู้เดียว
ทุกอย่างทุกอย่างก็เลย
ก็เลยไม่ได้มาบอกมันนี่นะ
ไม่ได้มาลำ
บ่ได้มา
สาเหตุที่วันนี้ไม่ว่างมาเนาะ
บ่ว่างมาเที่ยวหน้าคนเด้อระบอกเรา
เสียดายนำเนาะ
อืม
ไว้หลังไว้หลังก็ได้ใช่ไหม
จ้า
เขียวหวานก้าเขียวหวานก้า
ว่านกา แล้วมาบอกกินนี่นะ
เพราะว่าช่วงฤดูใกล้จะดำนาแล้วนะคะทุกคน
คนผู้เดียวเนาะทั้งวันกาทางคณาสารพัด
ภาษากะหวานบ่
สารพัดเรานะมันขึ้นมากับไปกรีดยาง
เราเอ็ดผู้เดียวบ่
ผู้เดียวแล้วไปเทศของเรา คนผู้เดียว
มีได้มาหาซ้ำเนาะ
ไม่มาซ้ำ
นั่นแหละจังเอิญมา ธรรมดาก็
พูดกับโต๊ะกล้าไปแล้วเราทหารก็โต๊ะบ่
กำลังตกบ่ค่อยก็หักกระตุก
เราจะมาเป็นแพ็คคู่นะคะทุกคนแต่ว่า
วันนี้ขาดไปหนึ่งคน
ค่ะเป็นหนึ่งแกตกก้าแกหวานก้าเนาะแกหวานก้า หวานเอง
เพิ่นบอกว่าขนาดสิมาน้ำเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดได้คนผู้เดียวแล้วเนาะ
กลัวไม่ให้หอมให้ตังค์
เสียดายนะคะวันนี้ไม่ได้มาเนาะ
โอกาสหน้าเรามา
ธรรมดาก็บ่ได้มาปะธรรมดาก็ ขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วสองคน
สองเท้า
คุยกันแล้ว เผื่อมื้ออื่นก็สิหวานยากแล้วอะ หวานกา
ระหว่างการะหว่างกา
เดียว
เสียดายเนาะ
หวานกาทั้งสางกันหนา
ไม่โดน
จะบอก ทั้งคนรถน้ำกรด
เดี๋ยวเรา ทั้งคนเนาะ
มากับอีนางมาผู้เดียว
คนน้ำกรดกี่อย่างเองหว่านกาดำหน้าเอง
สารพัด สารพัดสารเพ ทุกอย่าง
ไปเลยดิ
มากับอีนางแล้วอีผู้มาส่ง มาแรงว่าสิขับมอเตอร์ไซค์มา
เดี๋ยว ก็ถ้า5 โมง5 โมงแรง
5 โมง
จ้ะ5 โมงจากอันนั้นก็ยาต้องมาก่อนเมื่อวานนี้มาบ่ทัน
นี่ก็ ย่าแอดแนนก็มาคนเดียวนะคะเพราะว่า ย่าอีกคนนะก็แกติดหวานก้าดำนาแล้วก็ทางคันนานะแล้วก็กรีดยางด้วยเนาะแกก็ลุยเดี่ยว ก็ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเพื่อนก็มาบอกติด ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน ไม่อยากพูดอะไรเยอะค่ะทุกคนก็ตามนี้นะคะเพราะว่าพูดเยอะก็ปากแตกแล้วค่ะทุกคน
<laughs>
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ TP Skin ค่ะ @TPSkinOfficial นะคะทุกคน
ไปค่ะไปนั่งที่ไหน
บ๊ายบายค่ะ
ไปแล้วโหข้างใน
เลิกใจครับ
เสียงข้างในเป็นอะไรกันทุกคน โอ้โห
อะไรอ่ะ
นี่นะคะ คนจะเป่าลม คนนี้คนจะ
โอ้
เป่า
คนละเป้าลง
โอ้โห
คนนี้จะเป่า ไปได้ไปนะเป้าลง
ได้คนเป่าแล้ว
จัดไป
เห็นตุ๊กตา
ได้คนเป่าแล้วเป่าเด้อเด้อนี่นะ เป่าเด้อเด้อพี่เปียวจะซื้อมาแล้วนะ
เป่าได้หรือเปล่านับตัง
ให้นับตังเป่านะคะตอนนี้
แกะเร็วๆ แกะออกมาดูเป็ดตัวใหญ่ไหมน่ะ
มีของมาล่อนะคะทุกคน
หันมาทางนี้สิ
ดูเนี่ยรูปมันน่ะรูปมันลอยอยู่ในกลางน้ำนั่นน่ะ
โอ
เห็นไหม้
ไหนแกออกมาเร็ว
อุ้ยผึ่งออกมาแล้ว
โห
เร็วเร็วเร็ว
อ๋ออันนี้มีที่แปะให้ด้วยนะคะเผื่อมันซึมมันรั่วนะคะ
โอ้
เราต้องเก็บไว้
นับตังจัดการเองหมดเลย
ไหนไหนหัวเป็ดอยู่ตรงไหน
ไหนแกะออกมาสิโอ้
โอ
โอ้
ยอ่ะพี่เปียวจับมาให้อ่ะโอ้ยตายแล้วเอาจับไว้ให้อ่ะแกะเร็วแกะเร็ว
อ๋อติดตา
โอ้ยคันแฮวเลย
อ่ะแกะนี่ แกะเด้อเดี๋ยวขาดเด้อเบาๆเลย เฮ้ย
อุ้ยเจอยัง
เห็นปีกมันแล้วอ่ะแกะไหนหัวมันอยู่ไหน
อุ้ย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 
โอ้เป็ด
โอ้
มาแล้ว
อ่ะลองนอนดูดิเนี่ย ไหนพอดีตัวไหม
โอ้
โอ้โหต้องเป่าลมแล้วแหละ
มีที่จับเด้อนี่นะเห็นไหม
อ๋
จับแล้วก็ลอยไป
อ
มีที่เกาะเลย
เลย
เอามานั่งมานั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
เกาะ
เฮ้ยนี่เป็ดนี่เป็ดนี่
แล้วก็จับด้วย
เป็ด
เอาเลยลูกเอาเลย
เป่าเลยนี่เป่าตรงนี้
เอาเลยลูกเอาเลยเอาเลย
ได้เหรอลูกได้เหรอ
เป่าเลย
เอาเป่าให้หน่อยเอาเป่าเองสิ
ฮะ ให้ใครเป่าให้อ่ะ
น้ำตาลองเป่าก่อนเร็วๆ
ให้ใครเป่า
ให้
ลองเป่า
ให้
ใครเป่าชี้ก่อน
ชี้ก่อน
ไม่ได้
โอ้
เป่าใหม่เป่าใหม่ลองเอามาลองอีกทีลองอีกทีนึงใช้เวลาอีกทีเออทีนึงเออ
ได้เปล่า
มันมีสูบไหมเหรอ
มันต้องใช้
ซื้อมาแยก
ลมที่เป่าอ่ะ
มันขายแยก
ไหนมานั่งตรงนี้สินั่งตรงนี้สิ
ที่เป่ายางอ่ะ ที่เติมลมอะ
เอาไปเติมบ่
มาจากโรงเรียนแล้วก็อาบน้ำมาแล้วก็วิ่งเลย
ไปเอาไปเติม
เป็ดตัวใหญ่
หนู
อยู่ชั้นไหนนี่
สองคันบ่
อยู่ศูนย์เด็กค่ะ
ศูนย์เด็กอนุบาลบอก
3 ปี
3 ขวบ
แล้วทำไมมันกระดุมไม่ใส่เห็นนมหมดแล้ว โอ้ย
<laughs>
ใส่ให้หลานดีๆนะ
มันหลุด รู้มาเล่นตัวนี้นะเดี๋ยวมันจะติดมือหอยายนั่นดิ
มันต้องมีเครื่องเป่าด้วยเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวมันจะติดมือนี่มัน ว่าคือหอยายนั่นดิเคยมาด้วยกัน
เออแม่ยายไม่มาล่ะ
ยายติดวันก้าทั้งนาทั้งอะไรคนเดียวยายคนเดียว
ป้าเปียวเอาไปเป่าไป
ไปซื้อข้างนอกก็ได้เนาะ
ที่มอเตอร์ไซค์มา อืม
คือมึงเรามา
นะเดี๋ยวพี่เปียวจะเอาไปเป่าให้แล้วนะเดี๋ยวติดกระดุมก่อน
ได้ได้เฮ้ย ตามมาส่งมือยังมาส่ง วันนี้จะเป็นอะไรคือบทสบายสบาย
ติดเอง
อันเดียวพ่อเดียวไม่ต้องเอาไป บอ
ดีใจใหญ่เลย
กรักป้าแอนก่อน
ครับครับครับ
รักป้าแอนไหม รัก
รักทันที
ว้าวเป็ดตัวโตมาแล้
รักป้าแอนทันทีเลย
ว
โอ้โห
นี่
นั่งดีๆนั่งดี
เดี๋ยวไม่เรียนไปเล่นน้ำมีซ้อมก่อนนะซ้อ
ๆซ้อม
มจับดูจับอันสีดำนะ
ขี่คอเป็ดเร็ว
ไปเนี่ย
ซ้อม
ซ้อมเล่นน้ำ
นี่หันมาทางนี้ ยิ้มยิ้ม
ไหนหันมาทางนี้ก่อนมายิ้มก่อน
ถ่ายมันก็ตรงนี้เนาะ
เออเออ
ลงคลิปดีกว่าถ่ายเป็ดกัน ถ่าย
สนุกไหม
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ
และ
ไหน
ทำอะไร
เป็ดตัวโต
กอดคอมันชี้กอดคอมันชี้
ทำอะไร
สองนิ้วด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ
ลง้
โยก
หันหน้าขึ้นยิ้มด้วย
นุ่มไหมนุ่มไหมจิ้มมันดูดิ
นุ่ม นุ่มไหม
โอ้พลอย
เหมือนเล่นดื่นเลย
เหมือนเด้งดึงเลย
โอ้ย
สนุกไหม
เป็ดตัวใหญ่เลย
กอดคอมันนี่กอดลมไหมนะ
ก่อนหลุม
โอ้ยโอ้ยเด็ก
กอดลม
กอดให้กอดล้มรอมาทัน
ก่อนลม
อะไรคือลม
อะไรก่อน
อะไรคือลม
อะไรคือหลม
กอดหู
เป็นไงน้ำตาลชอบไหม
กอดหูอยู่
ลองว้าวสิลองว้าวดูดิเนี่ยว้าวเป็นไหม
เมาชอบ
ว้าวเนี่ย
ชอบค่ะ
อ๋อโอ้โห
กระโดด
อย่าเพิ่งเปิดนะ
ย้อนได้นี่เป็น6 เดือน
จุกมันลง
ต้องตกเดือนเลยวะ
ฮะ
ตกเดือนเลยวะ
ไปเบิ่งมานี่มานี่มานี่
เดือนมกรา
ไปหลังไปอีก
อะไร
ย้อนไป6 เดือนนี่
สเต็ปเมน
อ๋อเออ
มกราบอก
อืม
มันอยู่ในน้
ธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา
ำขอบคุณค่าแล้วแต่มันก็ได้หายขอบคุณค่าแล้ว
เออเฮ้ย
อ่ะสองนิ้วซีสองนิ้วทำยังไง
อ่ะระวังระวังระวังไงหลังระวังไงหลัง
ต้องไปลอย
ไหนไหนลองไปนอนนอนเหมือนนางแบบในกล่องที่นางแบบ
นี่นะคะประมาณนี้นะคลิปนี้เนาะ
โอ้ตาย
เดี๋ยวฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
ยันไก่นะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องแนน กกอกด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมคลิปหน้าได้เลยนะว่าจะมีคลิปอะไรมาให้ FC ได้ดูเนาะ คลิปไร้สาระก็ฝากดูด้วยนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาชุดว่ายน้ำมา
โอ้จำจ้าจำจ้า
มา
ว้าว
ไปลอยที่แก้งกอกก่อนไหมไปไหม
โอ้โห
ยังมันไก่เด้
ไปค่ะ
ปิ้นให้แน่
โอเคนะคะสำหรับที่นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ปิ้นให้แน่
อาจารย์ชูสองนิ้วหน่อย
อันนี้แหละ เป็นไง มันย้อนไปยังไงวะย้อน